สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด เครื่องสีขาวครับ เป็นของคุณสิทธิโชคครับ บอกว่าเครื่องดับ เปิดเบรกเกอร์แบตแล้วตัดครับ แบตตัด จากคุณสิทธิโชคจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ตรวจสอบเช็คแล้วนะครับ ก็ ขั้วแบตช็อตนะครับ จะเสียในภาค DC to DC DC to AC ครับ มีอะไรตัวที่เสื่อมอยู่นะครับ เป็นรุ่น Victor NM -Eco 4.2 KW พัด ตัวนี้ 4,200 วัตต์ครับ สเปคเครื่องบอกว่าอย่างนั้น ตอนนี้ผมก็ต่อทั้ง AC in AC out ครับ แบตเตอรี่ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ครับ แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ NMC ครับ ขนาด 100 แอมป์ใช้ในการทดสอบครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็แผง mono half cell ยี่ห้อ LONGi 580 วัตต์ ปล่อยมันชาร์จทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับ ดูสถานะการทำงานที่หน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไฟ AC in อยู่ครับ มีไฟ AC out นะครับ ที่แปลงจากแบตเตอรี่ครับ มีไฟที่มาจากแผงครับ ชี้ไปยังโหลดครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 28.1 ครับ นี้อยู่ในสถานะแรงดันชาร์จอยู่นะครับ นะเวลาแบตเตอรี่เต็มได้เต็มที่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นโวลต์ลอยนะครับ จะอยู่ที่ 27.5 ครับ กับแบตเตอรี่ NMC เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูทีละอย่างนะครับ ผมปิดไฟในด้าน AC ปิดไฟในด้านแผงครับ ปิดสวิตช์ power ครับ ลำดับการเปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ตามมาตรฐานเลยก็ต้องให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนครับ เป็นอันดับแรกครับ เมื่อจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่อง BMS ไม่ตัดครับ ก็สามารถเปิดสวิตช์ power แล้วก็มีไฟจ่ายออกมาทันทีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตั้งค่าของเราด้วยนะครับ ตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ครับ ตอนนี้น่าจะดับไปแล้วนะครับ ผมมาทดสอบภาค switching แต่ละจุดกันครับ อย่างที่บอกครับลำดับขั้นตอนแรกก็จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนนะครับ เมื่อแบตไม่ตัดก็จะทำอะไรก็ได้นะครับ ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ ภาค charger จะทำงานครับ ถ้าแบตเตอรี่ยังไม่เต็มมันจะชาร์จแล้วนะครับ แต่จะไม่มีไฟจ่ายออกครับ เพราะว่าสวิตช์ power เรายังไม่ได้เปิดครับ สวิตช์ power ด้านข้างเครื่องนะครับทำหน้าที่จ่ายไฟ 230 โวลต์นะครับเอาไปใช้งานเท่านั้นนะครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับไฟแผงเข้าเครื่องนะครับ ชาร์จลงแบตแล้วครับ แต่แบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็จะไม่มีการชาร์จนะครับ ชาร์จก็จะชาร์จเลี้ยงอยู่นิดหน่อยนะครับ ถือว่าภาค charger นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมปิดไฟในด้านแผงครับ เราน่าจะดับ เดี๋ยวเรามาทดสอบภาค switching ในด้าน AC กันครับ ฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องก็สำคัญนะครับ ถ้าฝุ่นเยอะๆก็แค่ถอดออกมาล้างทำความสะอาดครับ แล้วตากแดดให้แห้งก็เอามากลับใส่ที่เดิมนะครับ ก็จะ ช่วยยืดอายุ ของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องจะเห็นว่าเป็นรอยฝุ่นแบบนี้เลยครับ ผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ เครื่องต้องติดแบบนี้ แต่จะไม่มีการทำงานใดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชาร์จจากการไฟฟ้าไว้ครับ มันก็จะติดแบบนี้ ก็ถือว่าปกตินะครับ ทั้งในด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ในด้าน AC ครับ เมื่อไม่มีไฟจากแผงและไฟในด้าน AC เครื่องก็จะดับครับ ผมถอดฟิลเตอร์ออกมา2ข้างนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดครับ หน้าจอดับไปแล้วนะครับ ต่อไปผมเปิดสวิตช์ power ครับ ตอนนี้ต้องมีไฟจ่ายออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ modify อะไรมากนะครับ ก็ซ่อมให้กลับมาใช้งานได้ครับ เดี๋ยวก็จะทดสอบโหลด ให้พอรู้นะครับว่าเครื่องมันปกติแล้วนะครับ สายแบตเตอรี่สำคัญมากครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ยิ่งเป็นระบบ24 โวลต์นะครับ สายแบตเตอรี่ก็ต้องเส้นใหญ่ๆครับเบอร์ 25 ขึ้นไปครับ ไม่งั้นก็จะทำให้เครื่องมีปัญหา หลายคนใช้ไฟสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ครับเบอร์ 6 เอามาขนานกัน 3-4 เส้น เพื่อมาแทนสายแบตเตอรี่ เครื่องก็ยังพังอยู่ครับ สรุปก็คือใช้ไม่ได้ครับ ก็ต้องเป็นสายแบตแท้ๆครับ ที่เป็นทองแดงครับ สายเชื่อมก็ยัง 50-50 อยู่นะครับ เจอสายเชื่อมที่เป็นอลูมิเนียมก็จบเลยครับ พังอย่างเดียวครับ เดี๋ยวผมเปิดโหลดสักนิดหน่อยครับ เปิดโหลดที่ 420 วัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 19 แอมป์ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ถ้าภาค charger หรือว่าด้าน Boost Buck Converter MPPT ปกตินะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดจะไม่มีการกินกระแสแบตเตอรี่ครับ จะเห็นว่าตอนนี้ไฟจากแผงมาที่ 800 กว่าครับ จ่ายให้โหลดที่ 400 ครับ ยังเหลือชาร์จที่ 15 แอมป์ครับ แต่แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับ มันก็จะชาร์จเลี้ยงอยู่เฉยๆนะครับ อยู่ที่ 14 แอมป์ 13 แอมป์ลดลงไปนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็ม เดี๋ยวผมเปิดโหลดเข้าไปอีกครับ เป็น 2,400 ครับ 2,400 ดูครับ ว่าไฟจากแผงจ่ายไวไหม โอ้ ไฟจากแผงมาที่ 3,127 ครับ จ่ายให้โหลดที่ 2,400 ครับ ก็ยังเหลือชาร์จอยู่ครับ โอ้ แผง 5 แผงนะครับ ได้มา 3,000 กว่า แต่แบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับ มันก็เลยชาร์จเลี้ยงไว้เฉยๆครับ มาดูเปอร์เซ็นต์ของโหลดครับ ที่ 57% เครื่องนี้บอกว่าเป็นเครื่อง 4,200 นะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดสัก 4,000 ดูครับ โหลด 3,830 ครับ อยู่ที่ 94% โอ้แปลว่าเครื่องนี้นะครับ 4,200 จริงๆนะครับ ทุกทีขึ้น 3,200 3,500 3,600 จะเตือน 07 แล้วนะครับ เห็นว่าตอนนี้มันใช้ไฟจากแผงนะครับ เข้าเครื่องจ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับ ขาดเหลือเท่าไหร่ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ แต่ถ้าแผงเรามีเยอะนะครับ จ่ายไฟให้โหลดพอครับ จะไม่มีการใช้แบตเตอรี่ครับ ถ้าแดดอ่อนนะครับ ไฟแผงก็ลดลง มันก็กินกระแสจากแบตเตอรี่เยอะขึ้น แต่ถ้าไฟแผงมีเยอะนะครับ การกินกระแสแบตเตอรี่ก็ลดลง ถ้าใช้โหลดประมาณนี้แล้วแผงมีเท่านี้ครับ แบตเตอรี่หมดแน่นอนครับ แดดหุบไปแล้วครับ ก็ยังได้ไฟที่ 1,400 ถ้าหากจะใช้โหลดประมาณนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องระบบ 24 โวลต์นะครับ ให้หาเครื่องระบบ 48 โวลต์มาใช้เลยครับ ดูมันจะเหมือนจะไม่ไหวนะครับ ดูครับโหลดที่ 97% แล้วครับ ถ้าอยากจะใช้โหลด 3-4 พัน หาเครื่อง 6,200 หรือว่าเครื่อง 11K มาใช้เลยครับ คุ้มกว่าครับ ยิ่งเป็นระบบ 24 โวลต์ด้วยครับ นี่ผมใช้สายเบอร์ 4 AWG ยังรู้สึกร้อนเลยครับ ทั้งที่ใช้โหลดแค่ 112 แอมป์เท่านั้นครับ นี่ถ้าไม่มีไฟจากแผงมาช่วยนะครับ จะกินกระแสเยอะกว่านี้ครับ รอแดดนะครับ ไม่มีวี่แววเลยครับ มืดครึ้มด้วยข้างนอก เมื่อกี้ผมมาที่ 3,000 กว่า นะครับ ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับสำหรับเครื่องนี้ ถือว่าไม่มีปัญหาครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาฟิลเตอร์ไปล้างให้ครับ แล้วก็หมั่นดูแลด้วยนะครับ เครื่องจะได้อยู่กับเราไปนานๆ เห็นว่าเมื่อไม่มีโหลดแล้วนะครับ ไฟแผงก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ เพื่อเอาแบตเตอรี่ไปใช้ตอนกลางคืนต่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ